โอ้โหพี่น้อง เจอเต่าตัวใหญ่ เออ เนี่ย ถ้าหลายคนที่ นึกถึงว่าพรุ่งนี้เป็นวันหวยออกนะ
ต้องมีแป้งนะครับ
จะมีแป้งมีอะไรมารบ มาทากันหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้ยตัวใหญ่มากเลยนะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราดูกันใกล้ๆฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กเดินออกกำลังกายฮะ แต่มาเจอ เต่าโอ้โห ตัวใหญ่เลย แต่แรกน้าเล็กเดินผ่านเฉยๆนะไม่ไม่เห็นนะมีคนอีกคนเขาเห็น เพราะว่าน้าเล็กมัวแต่มอง ไป ที่คลองนะไม่ได้มองตัวเขาตรงนี้ เดี๋ยวต้องหาวิธีช่วยเขาว่า เขาเป็น เต่าบกหรือเต่าน้ำ ไม่ใช่เขาเป็นเต่าบกแล้วเอาไปลงน้ำเดี๋ยวเขาก็ตาย นะเราต้องดูดีๆนะแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเป็นเต่าบกหรือเต่าน้ำ นะเดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหพี่น้องดูฮะ ใหญ่มากใหญ่มากนี่นี่นี่ อายุแบบ น่าจะ พอสมควรเลยฮะนะ หลาย อายุ เยอะเหมือนกันแหละ
มันออกจากป่านะ
เนี่ยน่าจะออกจากป่าเดี๋ยวลอง
ลองพลิกเลย
โอ้โหลอง โอ้โหหนัก ไหนป้อมลองพลิกดิ พลิกดู
สิบกิโล
ท้องสิ
สิบกิโล
โอ้โหเกิน
กี่กิโล
ลองยกดูสิ โอ้โหหนักไหม
นั่นนี่
โอ้โหเนี่ยเนี่ยเขาเขา
มีอะไร
โอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูท้องท้องเขาหวำหวำนะ อืม เนี่ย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  เป็นแบบนี้พี่น้อง ท้องมันเป็นหวำเข้าไป เนี่ย นี่นี่หางเขา นี่หางเต่า โอ้เสียงเขา โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ หาทางไปปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ดูว่าเป็นเต่าบกหรือเต่าน้ำนะ ปอมชาแนลเนี่ยช่วยยก นี่ทางนี้ทางนี้เราไปทางนี้เนี่ยนะ โน่ หนักสักกิโลเนี่ยมอง ยี่สิบโลได้นะ
พี่ไข่เต่า ไม่ใช่
อ๋อนั้นลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟไม่ใช่ไข่เต่า <laughs> เออไป ไปหาทางลงดูที่ฮะ เราเนี่ย ไปลงเอาไปปล่อยในคลอง นะ มีทางลงวะ
พอได้อยู่พี่ชันอยู่นะตรงนี้ได้อยู่พี่
ได้อยู่นะเดี๋ยว
ตรงนี้ได้อยู่
ดูสาหัสนะสาหัส ลงต้องค่อยๆลงเออเออค่อยๆวางแล้วก็ค่อยขยับมา เออนะ ค่อยเลื่อนมาเรื่อยๆโอ้ โหแบบหนักมากๆพี่น้อง เกือบยี่สิบโลอ่ะ โอ้โหดู เนอะเดินเดินอ้อมไปนู่นไป อืม ไป
อ้าวเมื่อกี้พี่ไปกดอะไร
ฮะ
แล้วพี่อัดอัดไปเหรอ
อ๋ออัดใหม่ใหม่อ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้อ่า
เอาเมื่อกี้ไม่อัดใช่ไหม
ยังไม่ได้อัดนะ
ผมนึกว่าพี่อัดแล้วเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
โอ้ยพี่น้อง โอ้โหหนักจริงๆ คูณได้ยี่สิบโลได้ เนี่ยเต่าต้องระวังนะอย่าเอาหน้าหรืออวัยวะของเราไปอยู่ใกล้ตรงปากมันนะ
อืม
งับแล้วก็โหขาดเลยนะ
ตัวใหญ่มากครับยี่สิบโลได้อยู่
ตัวใหญ่ ยี่สิบโลได้โอ้หนักจริงมือไม้สั่นเลยเนี่ยนะ โอ้ อ่ะเดี๋ยว เราปล่อยกันตรงนี้แหละถ้าจะเราจะเดินลงไปหาน้ำเนี่ยไม่ไหว เพราะมันจะ เราจะสุด <laughs> จมจมโคลนตรงนี้ นะ อ่ะไปตรงนี้แหละ อ่ะปล่อยตรงนี้แล้วนะเต่าเอ้ย ไปเนี่ยทางเดินแถวนี้ ถ้าเป็นเต่าบกก็อยู่บนบกนะ ถ้าเป็นเต่าน้ำก็ลงไปได้เลยน้ำอยู่ใกล้ๆเนี่ยน้ำอยู่ใกล้ๆนะไม่ไกล อยู่ริมฝั่งเนี่ยนะ โชคดีโชคดีโชคดี เอาไปนะเจ้าเต่านะ ไม่ต้องกลับขึ้นไปข้างบนนะ เดี๋ยวโดนเว่งโดนเขาเหยียบเอานะ ไปนี่น้ำอยู่ใกล้ๆอยู่ไม่ไกลเนี่ยเนี่ยเดินไปเนี่ย นี่นะเนี่ย หรือถ้าถ้าเจ้าไม่ใช่ เต่า น้ำนะ เนี่ยเลาะริมคลองตรงนี้มี นะไปได้ อ่ะกับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็เป็นภารกิจดีๆนะช่วยเหลือเต่านะที่มัน เดินอยู่บนถนนไม่ใช่นะเรากลัวว่า บางคนอาจจะเอาไปกินหรือบางคนอาจจะ เผลอวิ่งเหยียบหรือโดนทำร้ายอะไรเงี้ยนะ เอาพี่น้องโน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  นี่แสดงว่าเต่าน้ำจริงๆเนี่ยเขา
ได้ยินเสียงน้ำเสียงน้ำแรงมากเลย
อืมอืมอืม ไปตามน้ำไหลนั่นนั่น
โอ้ปลาก็เยอะครับ
ไม่ใช่ดินดินซุด
มีสุดแล้วไม่ปลา
โดนฮะไปแล้วนี่ อันละอันละ
ทวนน้ำแล้วทวนน้ำแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเขาจะทวนน้ำเพราะเมื่อกี้เขาไปตก ตรงน้ำไหลแรง เขาวิ่งลงเองนะฮะเราไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้จับเขาลงน้ำนะเขาไปเขาเขาเอง ตอนที่เราเผลอๆเนี่ยเขา ไปของเขาเองนะ อืมนี่แหละวันนี้ก็มาทำบุญด้วยกันนะนะ ก็เอาบุญมาฝากสำหรับคนที่ติดตามช่องน้าเล็กฮะ ก็เป็นภารกิจดีๆนะ ช่วยเหลือชีวิตเต่า ที่เขา เดินละเหเร่ร่อนขึ้นไปข้างบนที่ สูงมากๆเลย ตอนนี้เขาก็อยู่ในน้ำแล้วนะ ก็คงจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยหรือว่าแหล่งทำมาหากินเขานะ
กลับหัว ไปตามน้ำแล้ว
อ่า อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ